มาแต่นู่นหน้าร้านนู้นหน้าร้านตึกนู้นแล้วก็เดินทางนี้
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าสี่
ได้ข้อมูลว่าอะไร
ซึ่งไม่เป็นหนังข้างในก็หลับ
ได้ได้ ได้
เดินตามทางเขาน่าจะเดินเวียน
เดินก้าวเลย
อ๋อเดินตรงมาเลย
อ่า
มาจะเจอไฟก็แจ้งวิ่งในร้าน
อ่า
เข้าตีสองโอเค ขี่รถออกตีสองยี่สิบแปด อันนี้ออกมาจากห้องน้ำตีสองสามสิบสอง
นานอยู่มัน แต่เป็นชั่วโมงไว้
ไม่รู้แล้วเวลาเรามานี่
มาหนังก็คือมีสูบบุหรี่ด้วยครับสูบบุหรี่อยู่ในนี้แล้วก็ มาลือแถวด้านในเนี่ยครับแล้วก็ลือที่ไว้อ่าของเอกสารตามนี้ครับคือ
เออได้ข้อมูล
แล้วก็ มาลือพวกกุญแจกุญแจบ้านก็คือ
แล้ว
ปกติจะไม่เคยไว้ตรงนี้แต่ไป แล้วก็ ปกติไม่เคยไว้ตรงนี้นะแล้วก็ไม่รู้ข้าวทางก็ยังไงก็คืออยู่ในนี้คือเลยครับคือนั่นนะครับคืนเกิดเหตุนะครับเขาก็เลยได้กุญแจตรงเนี้ยพวกกุญแจจำจำนวนกุญแจห้องพักกุญแจอะไรเนี่ยเขาก็เอาไปหมด แล้วก็ แล้วมาตรงนี้ พวกกุญแจเขาจะเรียงไว้ตรงนี้เต็มหมดนะครับมันจะมีมากกว่านี้แล้วก็เข้ามาเปิด เนี่ยครับมาได้กุญแจนี่แล้วก็ มาได้กุญแจนี่ แล้วก็เปิด แล้วก็ พอเข้าไปลือด้านในตู้ตู้ตู้พวกเนี้ยก็คือทางร้านไม่ได้ล็อกอยู่แล้วเพราะทางร้านคือจะจะล็อกด้านนอกด้านในเพราะว่า อ่าเป็นคนในพื้นที่ก็คือคิดว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อยู่ในตู้ที่ในด้านหน้าเลยก็ได้ครับ ตัวซับที่อยู่ในตู้ก็คือว่ามันจะห่อซีลอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ คนร้ายก็คือแกะเลย แกะเงี้ยครับ แกะเอาไปแต่เครื่อง เอาไปแต่เครื่องบางเครื่องก็ไม่มีแบต เอาไปเครื่องเอาไปแต่เครื่องแต่ส่วนมากจะเป็นเครื่องรุ่นใหญ่ๆไอ้เครื่องรุ่นใหญ่ๆก็คือมันมีแบตในตัวอยู่แล้วแต่ไม่ไม่ได้ที่ชาร์จไม่ได้อะไรไปคนร้ายก็คือแกะเอาแต่เครื่องอย่างเดียวเลย แกะหมดเลย ทางตู้ ทางด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของไอโฟนเจ็ด ในตู้นี้คนร้ายลืมหมด ตู้นี้ตู้นี้แล้วก็ตู้ด้านหน้า คนร้ายก็ดึงมาก็คือใช้วิธีการเดิมเหมือนเดิม ก็คือเครื่องก็คือ เอส ซี เครื่องที่มีราคาตั้งแต่ เจ็ดแปดพันขึ้นไปจนถึงสองจนถึงสามหมื่น ในเกตอ่าง
นอนเฉยอยู่ได้ว่างไปรุดไปกลางคืนแล้วไป
แฟนก็ได้เข้าไปนอนแต่ว่าไม่ได้ล็อกประตู <coughs> พอไม่ได้ล็อกประตูโอกาสที่ว่าตรงนั้นนะครับ อ่า มันช่วยโอกาสจังหวะตรงนั้นนะเข้ามาเวลาตีสองสิบสี่นาที เดินเข้ามาจากฝั่งตรงข้ามบ้าน เข้ามาตีสองสิบสี่นาทีออกไปเวลาตีสองสามสิบสองนาทีใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งอยู่ข้างใน ซึ่งเราผมขับรถมาประมาณตีสี่ขับรถมาก็ พอตั้งหลังนอนมันก็ได้ยินได้ยินเสียง สัญญาณการขโมย พอสัญญาณการขโมยดังก็วิ่งออกมาดูก็ก็คือข้างในเสียหายหมดแล้ว ทรัพย์สินที่เสียหายไปก็เป็นโทรศัพท์ทั้งหมดเป็นเครื่องใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมายี่สิบเจ็ดเครื่องครับ มูลค่าความเสียหายก็อยู่ประมาณคร่าวๆ สามแสนห้าหมื่นบาทครับแล้วก็ยังไม่รวมเอกสารของผมอย่างเช่นสมุดเช็คบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตแล้วก็สมุดบัญชีของทุกๆธนาคาร ก็แล้วก็กระเป๋าโค้ทสีน้ำตาลครับ คือคือกระเป๋าโค้ทนั้นและกระเป๋าเอกสารอะไรก็อยู่ในนั้นหมดนะครับก็คือ เขาได้เอาไปด้วยครับ